เราอยู่กับดุกดังเฟอร์รารี่นะครับเรือมันนี่ของนายเสรีวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ วังวิเศษก็เป็นดินหนึ่งที่มีวัวดีวัวดังกับ ไส้เลือดวัวดีๆมากมายกับไล่ไล่ขายครับก็อยู่ที่วังวิเศษนะครับ ครับนี่คือดุกดังเฟอร์รารี่นะครับคู่ชนคือโนดเพชรวัวสิงโต ครับโนดวัวโตสิงโตครับชื่อชนนะครับเรือไอ้สิงโต ขายคู่เพชรเกรียงไกลชนหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับชนแพงว่าเพื่อนในเทศกาลนี้นะครับ คว้าชนะรับรางวัลถ้วยเกียรติยศเทือท่ามาจากกำนันแมวเข้าวิเศษอำเภอเมืองตรังครับเราพยายามเก็บภาพไล่ไล่มุมไล่ไล่ต่อนะครับดุกด่างเฟอร์รารี่เรื่อยมันนี่ ของนายเสรีวังวิเศษหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ ครับอย่าลืมนะครับวันที่หกกับวันที่สิบสามเปรียบบัวนะครับหกกับสิบสามสนามตุงโพเปรียบบัวเปรียบสองวันเต็มนะครับชนวันที่สิบหกสิบเจ็ดสำหรับคู่ที่เรามาเยี่ยมขอก ชนคู่เอกวันที่สิบเจ็ดหนึ่งล้านหกแสนบาทดุกด่างเฟอร์รารี่เราอยู่กับควานนะครับอายุว่ากี่ปีกับนะ
หกปีว่าครับ
อายุหกปีว่าจนวันนี้ว่าที
วัวที่ห้าครับ
ว่าทีห้านะครับว่าทีหนึ่งเราชนะจาก
วัวที่หนึ่งนะบนตรงกระบี่
ครับสนามทองนะครับกระบี่ว่าที่สองชนะจาก
วัวที่สองเปลม
แผ่ลมทีสนาม
กระบี่
กระบี่กับว่าที่สามชนะจาก
นะโซ่ตุ้ง
ชนะเส้าทงว่าที่สี่
นะ ตุ่มรุ่ง
ตุงทรงว่าที่ห้า
แล้วก็นะกวนตานี
ควนที่นาควนตานีว่าเดี๋ยวก็จะนาทีนี้แล้วเลยนะ <laughs> ยิ้มกับการนี้คือข้อมูลข่าวสารด้านวัวชน อายุปีกว่าชนนกครั้ง กับแพหนึ่งครั้งมันลมนะกับท่านผู้ชมครับเที่ยวนี้จนหนึ่งหลายรกเทศนะครับเป็นสักขีพยานด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณกับนั่นแมวที่มอบรางวัลมาให้นะครับวันที่หกกับวันที่สิบสามสนามตุงโพสเตเดียมจะทำการ เปรียบวัวนะครับชนที่หกสิบเจ็ดนี่คือ คู่เอกในวันที่สิบเจ็ดเมษายนจนกันหนึ่งล้านหกหมื่นบาท เมื่อเดียวเราไปเยี่ยมดุกดังเฟอร์รารี่ไอ้มันนี่มาแล้วครับเที่ยวนี้เรามาเยี่ยมโนด เพชรหัวโตซิ่งโตวงเล็บว่าซิ่งโตนะครับมันมีคำว่าซิ่งโตอยู่ คำว่าโตอยู่สามคำนะครับโนดเพชรหัวโตซิ่งโตวงเล็บว่าไอ้ซิ่งโตกับเราเรียกไอ้ซิ่งก็ได้ซิ่งโตก็ได้มีตีไปตีมาคำว่าซิ่งโตเราคนมันปันเนียได้นะท่านผู้ชมครับแหลกคนมันคนกับไม่ใช่ธรรมดานะครับคนจิกโกแล้วเป็นไม่วัยรุ่นได้ๆกัน <laughs> คนลุ่มชุ่มราชาจังอู้ลุยกับเป็นสิงโตทีเดียวครับ ครับโนดแพทว่าโตนี้อายุว่าเท่าไหร่ครับนะ
ประมาณสิบปีได้ครับ
สิบปีนะครับท่านผู้ชมครับจนว่าที
งวดที่ห้าครับผม
ว่าทีห้านะครับที่ว่าที่ผ่านมา
ผมมึงเอาครับ
อ๋อเพิ่งเอามานะครับที่ว่าที่ผ่านมาอยู่กับเขาไปนานแล้วนะครับเราก็เรียนขายยาเทบทอน
ครับผม ครับผม
ครับที่เดิมว่าที่ไหนครับนะ
งัวงัวก้อนครับ
ว่าค้อนครับนะเที่ยวนี้ก็ย้ายมาอยู่กับขาย หมูแดงขายโคแพทเกลี้ยงไกล
ครับผม
ขายนี้เราปกติเราเลี้ยงอยู่ที่ไหนครับนะ
เลี้ยงที่ป่าบอนครับ
ป่าบอนนะครับท่านผู้ชมครับขายนี้อยู่ป่าบอนนะครับท่านที่สนใจขายสนใจวัวก็ให้รู้ว่าอยู่ที่ป่าบอนกับเราแหลกคนมันก่อนกับ เราหาแลกอยากนะครับวัวคนบันนี้มากมายทีเดียวก็ มากในทางช่วยเรานะครับก็เลยเรียกว่าสิงโตนะครับโนดแพทวัวโตสิงโตครับ กับข้อเชิญเป็นสักขีพยานก็เชิญรวมกันเป็นแรงใจให้กับทางสนามก็เชิญเป็นแรงใจให้กับทุกๆควายนะครับในวันที่สิบเจ็ดเมษายนครับที่สนามทุ่งโพธิ์สเตเดียมในนครพนมเพชรในสนามนะครับก็ขอบคุณทุกควายขอบคุณทุกขอกที่อนุญาตให้เยี่ยมขายโคนะครับ